อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
<laughs> เป็นยังไงคาราบาวเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อคืนนี้มองหาท่านสมรักและก็ท่านพร้อมพันธ์อยู่นะไม่รู้อยู่มุมไหน
เอาคนมันเยอะ
คนมันเยอะนะ
ท่านนายอำเภออำนวยโพธิ์ทองบอกว่าถ้ายังไงอบคืนนี้หมายถึงเมื่อวานเนี่ยเขาจะแต่งตัวที่บู๊ที่สุด
ครับ
<laughs> ไป
ผมเมื่อคืนนี้ท่านก็นั่งจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
นั่นสิครับสนุกเนาะ
ให้กำลังใจกัน
ฝนตกไหม
อ่าก็พอดีเป็นบุญของชาวท่าอุเทนนะเมื่อคืนนี้ตอนหัวค่ำก็โปรยลงมาเพื่อทำให้ชุ่มเย็นนะตกกลางคืนมาโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม
อ่าสมกับที่ว่าเมืองนครพนมเป็นเมืองน่าอยู่จริงๆแล้วก็เมื่อคืนนี้เห็นอาการของพี่น้องชาวอำเภอท่าอุเทนและพี่น้องที่ไปชมคาราบาวกันที่สนามฟุตบอลโรงเรียนอุเทนพัฒนาเมื่อคืนนี้นะครับก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าชาวนครพนมนั้นมีความสุขจริงๆนะครับนะก็ดูเอากันแล้วกันว่าการที่ทางคาราบาวนะครับมาจัดรายการกินดีอยู่ดีข้าวไทยตาพันดีนี้นะครับนะซึ่งคาราบาวมาคาราบาวมาเต็มวงครั้งนี้นะครับก็ทั่วประเทศมีห้าสิบจังหวัดนะครับที่จะได้รับโชคดีที่จะได้ฟังคาราบาวในครั้งนี้นะครับและก็ที่จังหวัดนครพนมโดยเฉพาะที่อำเภอท่าอุเทนเรานะครับก็เป็นจุดที่เก้าที่คาราบาวนำผลงานการแสดงมาให้ได้ชมกันนะครับงานนี้ต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านการแก้วมาศนะซึ่งนายกเทศมนตรีซึ่งเคร่งเครียดในเรื่องของการดำเนินงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทีมงานของเทศบาลคณะทีมงานของท่านการแก้วมาศเทศบาลตำบลท่าอุเทนนะครับเมื่อคืนนี้แข่งขันนะครับดูแลแขกและก็พี่น้องที่มาดูงานเมื่อคืนนี้นะครับด้วยความสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับขอตบมือให้ดังๆนะครับที่กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงก็คือท่านอำนวยโพทองครับนายอำเภอท่าอุเทนและก็ท่านผู้กำกับนะครับที่ให้ความเมตตาดูแลความสงบสุขทุกทุกอย่างเมื่อคืนนี้ครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับสหและอพปรนะครับตลอดจนนักศึกษาวิชาทหารเมื่อคืนนี้เพียบเลยทีเดียวนะครับสนุกสนานยังไงท่านรองอภิรักษ์จากเทศบาลหนึ่งนะเมื่อคืนนี้ก็ไปให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์จำปาใจศรีนะครับนะก็ไปดูแลกันทุกสิ่งทุกอย่างความสุขทั้งหลายทั้งปวงนะครับยกให้ชาวจังหวัดนครพนมนะครับเต็มวงถ้าใครไม่ได้ไปเมื่อวานนี้ก็น่าเสียใจแต่ก็คงไม่เสียใจไม่นานนะครับเพราะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับทางท่านดรวิทยาอินาลาและทีมงานคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับท่านทะเทวินตติยรัตน์นี่ก็เตรียมวางแผนแล้วนะครับประสานมือกับท่านคมศิลป์ศรีมณศักดิ์นะครับบอกว่าจะเอาคาราบาวเต็มวงมาในงานราตรีฟ้าชมพูนะครับศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยก็ตรึมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับเมื่อคืนนี้มีโอกาสพบกับท่านในอำเภอโพนสวรรค์นะครับก็บอกว่าเป็นเพื่อนกับคาราบาวแอดแอดคาราบาวนะครับก็บอกว่าจะเอาคาราบาวมาให้พี่น้องชาวอำเภอโพนสวรรค์ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบสอง ธันวาคมอ้าวแปลว่าปีนี้ทั้งปีนะครับคาราบาวก็จะมาให้ความบันเทิงให้ความสุขกับชาวจังหวัดนครพนมเลือกเอากันแล้วกันนะครับอ่ะมาฟังข่าวห้านาทีสำหรับเพื่อนครูหน่อยกันแล้วกันนะครับมาช่วงนี้นะครับเรื่องของการ สมัครสอบบรรจุและเตรียมการสอบบรรจุแข่งขันเพื่อแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับมีการเตรียมแผนวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนและก็ยุติธรรมนะครับซึ่งทางสพทดร.จินภัทรภูมิรัตน์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีหนังสือแจ้งไปถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่ที่เป็นสนามสอบนะครับ ก็บอกว่าให้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการสอบแข่งขันว่าการดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนใดมีปัญหาอุปสรรคหรือไม่อย่างไรโดยให้รายงานเป็นระยะระยะทุกวันศุกร์นะครับโดยจะเริ่มรายงานตั้งแต่วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับจนถึงวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเมื่อดำเนินการสอบแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ดำเนินการขอให้รายงานผลการดำเนินงานให้สำนักงานสพททราบโดยด่วนกันและกันอ้าวอันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียมการที่สอบบรรจุรุ่นใหม่นะครับน้องๆทั้งหลายก็เตรียมลูกๆทั้งหลายอ่านหนังสือให้เยอะก็แล้วกันนะครับไม่มีใครช่วยท่านได้นะครับเหมือนสอบที่ผ่านมาขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบพิวินัยนะครับสอบวินัยสำหรับข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ซึ่งขณะนี้นะครับซึ่งก็มีการประชุมนัดแรกแล้วนะครับว่าจะมีการ มีการสอบวินัยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็โดยท่านอภิชาติจีรวุฒินะครับเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับในฐานะประธานคณะกรรมการสืบสวนวินัยอย่างร้ายแรงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับขณะนี้ก็มีการประชุมนัดแรกแล้วซึ่งการประชุมนัดแรกก็มีปัญหาอุปสรรคนิดหน่อยเนื่องจากคณะกรรมการนั้นมาไม่ครบองค์ประชุมนะครับแต่ก็ได้มีการกำหนดการดำเนินการเพื่อสอบเรื่องดังกล่าวไว้ทุกๆวันอังคารและก็จะดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับจากวันที่รับการแต่งตั้งนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการดำเนินการในส่วนที่แล้วแล้วมาเพื่อที่จะหาผู้รับผิดชอบในส่วนนี้นะครับจะมาข่าวเขตพื้นที่กันแล้วกันนะครับท่านปริญญาธรเสนารองผู้อำนวยการสพมยี่สิบสองนะครับก็บอกว่าจะมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบควบคุมภายในให้กับโรงเรียนในสังกัดสพมยี่สิบสองนะครับซึ่งมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดโรงเรียนโดยให้โรงเรียนนั้นส่ง คุณครูผู้รับผิดชอบนะครับในการดำเนินการระบบควบคุมภายในของโรงเรียนโรงเรียนละหนึ่งคนนะครับมาเข้ารับการอบรมในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับสถานที่ก็ที่โรงแรมวิวโขงจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อที่จะได้รับความรู้แนวทางนะครับตามระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการกำหนดมาตรฐานควบคุมภายใน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าจะดำเนินการอย่างไรวิเคราะห์อย่างไรจึงจะสามารถดำเนินการและรายงานได้เพราะนั้นก็ขอให้โรงเรียนส่งรายชื่อผู้เข้ารับการอบรมนะครับภายในวันที่หกมิถุนายนสองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านปริญญาธารเสนาก็ออกคำสั่งแต่งตั้งแจ้งกำหนดการติดตามคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งมีคณะกรรมการหลายชุดด้วยกันนะครับประมาณสิบห้าชุดแต่ละชุดก็มีการกำหนดวันเวลาที่จะทำการออกประเมินคุณภาพภายในปีห้าเจ็ดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยได้ได้ดำเนินการแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้ไปไปไหนบ้างเนี่ยทีมงานของท่านอนันต์สุวรรณหงษ์และก็ท่านวีระดีแนบเนียวที่ดีแนบเนียนเลขานี่นะครับก็จะไปประเมินที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคมนะครับที่มุกดาหารนะครับขณะเดียวกันทีมของสมพงษ์อุมวันสุคนอ้วนแก้ววชิระปทดีชูศิลป์ตั้งสกุลแล้วก็ทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับก็จะออกประเมินในช่วงของวันที่สาม สี่ ห้ามิถุนายนนะครับสามตอนเช้าก็จะอยู่ที่วัดบึงเหล็กนะครับบ่ายก็จะอยู่ที่กุดฉิมวิทยาคมนะครับสี่มิถุนายนสมพงษ์มวันก็จะอยู่ที่ศรีโคตบูรณ์บ่ายก็จะมาที่นาถอนพัฒนานะครับวันที่ห้ามิถุนายนเช้าอยู่ที่คำเตยอุปถัมภ์ของท่านพนมศักดิ์ชัยธงยศนะครับบ่ายก็จะ อยู่ที่ปิยะมหาราชลัยของท่านคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับเพราะนั้นทีมงานก็จะออกช่วงนั้นกันแล้วกันนะครับวันนี้มีที่ไหนบ้างนะครับยี่สิบเก้าพฤษภาคมทีมของสมพงษ์ฤทธิทิศนะครับสรสิทธิ์พนวงศ์อารามครูสกุลวัฒน์ครูสกุลรัตน์นะครับและก็ธงชัยคำชนะมนตรีอนุยาหงนะครับก็จะประเมินเช้าที่บ้านพึ่งวิทยาคมและก็ บ่ายก็จะอยู่ที่วังกระแส วิทยาคมนะครับวันนี้ยี่สิบเก้าเช่นกันทีมของบัญชายี่สารพัดเช้าจะอยู่ที่นาแกพิทยาคมบ่ายจะอยู่ที่หนองบ่อวิทยานุกูลนะครับส่วนวันนี้เช่นกันเอาเยอะนะวันนี้ทีมที่ออกวันที่ยี่สิบเก้าจะออกเยอะนะครับท่านชาตรีประดุจชนจากมุกดาหารทีมงานมุกดาหารทั้งหมดห้าท่านนะครับจะไปประเมินที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับยี่สิบเก้าพฤษภาคมเวลาบ่ายนะครับก็จะ ประเมินที่สหราชรังสฤษฎิ์นะครับพูดถึงสหราชรังสฤษฎิ์อำเภอศรีสงครามแล้วรับแจ้งจากท่านสรสิทธิ์พันวงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ว่าวันนี้บ่ายวันนี้นะครับจะมีการชาปนกิจศพของช่างเป้ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้จัดการวัฒนาคาแคร์นะซึ่งเป็นคาแคร์ชื่อดังที่อำเภอศรีสงครามนะครับบอกว่านะสิ้นลมหายใจด้วยอาการหัวใจล้มเหลวอย่างเฉียบพลันนะครับและวันนี้ก็จะมีการชาปนกิจศพที่วัดบ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามนะครับสมพงษ์มวันถ้าเสร็จจากภารกิจแล้วก็คงจะได้ไปร่วมส่งสการช่างเป้นะครับซึ่งเป็นช่างใหญ่ที่คอยดูแลสมพงษ์มวันในช่วงที่สมพงษ์มวันอยู่ที่สหราชรังสฤษฎิ์นะครับก็จะไปร่วมงานชาปนกิจศพบ่ายนี้นะครับก็คงจะได้ไปเยี่ยมสมนึกขันทักและก็ท่านผอ.ประกรณ์มณีประกรณ์ด้วยกันแล้วกันนะครับอ้าววันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
นางสาวสมสมรเรืองวรบูรณ์จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะบอกว่า ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเขาจะมีการจัดโครงการพัฒนาสมองป้องกันอัลไซเมอร์ให้กับผู้สูงอายุสินะเขาจะจัดกันที่วัดสว่างสนารามลุงพร้อมควรไปอย่างยิ่งว่าอย่างนั้นอ้าวเชิญเชิญเชิญ ทาง มหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะเขาเปิดรับสมัครหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตก็คือปริญญาโทนั่นเองสาขาการจัดการ ภาครัฐและกฎหมายมหาชนนะ รับสมัคร นักศึกษารุ่นที่สี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะไม่เว้นวันหยุดราชการติดต่อที่คุณพิรยุทธ์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้า หก ผมบอกคนนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวบอกหลายคนจำไม่ได้ นะเอาถือว่าเป็นเรื่องดีครับสำหรับท่านที่จะเป็น มหาบัณฑิตนะฮะมหาวิทยาลัยนครพนมของเราก็รับเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าลูกหลานที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนไม่เรียนดีสายอาชีพที่ลูกที่วิทยาลัยเทคนิคเดิมหรือว่าคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมครับตอนนี้สมัยสามิตรยังอ้าแขนรับอยู่นะถ้ายังไงยังไงก็ ลูกหลานมาติดต่อได้ครับที่ วิทยาลัยเทคนิคเดิมนะฮะรู้จักดีเนาะถ้ายังไงยังไงก็ อย่านะลูกนะบอกว่าไม่เรียนดีกว่าทำงานดีกว่าหรือว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่านะต้องเรียนครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จะ ขาดโอกาสพลาดโอกาสนะเด็กๆอายุน้อยๆต้องเรียนศึกษาเราเรียนแล้วจะได้สบายเมื่อปลายมือแก่ๆอย่างหลวงพ่อไม่มีความรู้อะไร หมดท่าแล้วนั่นน่ะ แต่ถ้าหากว่า